ก็สำหรับซีรีส์เรื่อง Nine Puzzles นะครับ เมื่อ สิบ ปีก่อนนะครับ เธอถูกกล่าวหาว่าเป็นฆาตกรนะครับ วันนี้เธอจะกลับมาอีกครั้งนะครับ เพื่อตามล่าฆาตกรตัวจริงนะครับ และนี่คือเรื่องราวของยุนอินานะครับที่รับบทโดยคิมดามีนะครับ เด็กสาวนะที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยนะครับในคดีฆาตกรรมของคุณอาของเธอเองนะครับ ที่ได้กลายมาเป็นโปรไฟเลอร์สาวอัจฉริยะนะครับ และต้องมาร่วมมือกับคิมฮันแซมนะครับที่รับบทโดยซนซอกกูนั่นเองนะครับ สายสืบนะครับที่คอยสงสัยเธอมาโดยตลอดนะครับในการตามหาคนร้ายตัวจริงนะครับที่กลับมาก่อเหตุอีกครั้งในรอบ สิบ ปีนะครับและได้ทิ้งจิ๊กซอว์ปริศนานะครับแบบเดียวกับคดีของคุณอาของเธอมาด้วยนะครับเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปติดตามรับชมกันได้นะครับกับซีรีส์เรื่อง Nine Puzzles นั่นเองนะครับก็ต้องบอกว่าหลังจากที่ได้ดูแล้วนะครับ Nine Puzzles นะครับก็เป็นซีรีส์แนวสืบสวนอีกเรื่องหนึ่งที่สนุกและทำออกมาดีมากๆเลยนะครับสิ่งที่โดดเด่นของเรื่องนี้นะผมว่ามันคือการที่เขาทำให้ปริศนาเนี่ยถึงจะดูยากนะครับแต่ว่าเขาก็พยายามเล่าให้มันเข้าใจง่ายและน่าติดตามสุดๆนะครับมันจะได้อารมณ์ประมาณเหมือนภาพยนตร์ชุดของอากาธาคริสตี้ครับไอเรื่อง Murder on the Orient Express ประมาณนั้นนะครับโปโรอ่ะเออประมาณนั้นน่ะที่มันสนุกคาดเดายากนะครับแล้วต้องมาลุ้นว่าตัวโปโรเนี่ยจะไขคดีไปยังไงเรื่อยๆนะครับกับบทเฉลยที่แบบว้าวมากๆนะฮะและที่สำคัญนะครับก็คือตัวเอกในซีรีส์เรื่องนี้นี่ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับมี character ที่โดดเด่นมากๆนะครับเพราะในรอบนี้นะครับคุณคิมดามีนะครับก็จะมารับบทนะครับเป็นโปรไฟเลอร์สาวที่ผมบอกเลยว่าไม่เหมือนใครจริงๆนะฮะทั้งความอัจฉริยะที่คาดเดาไม่ได้ของเธอนะครับที่วิเคราะห์สถานการณ์วิเคราะห์คนร้ายคือเก่งมากลง detail สุดๆนะฮะแต่ว่ามาตายน้ำตื้นนะครับเพราะว่าแบบมาลืมเรื่องเล็กๆน้อยๆใกล้ตัวแทนอะไรประมาณนี้ครับลืมของลืมที่จอดรถอะไรประมาณนี้ครับก็ดูน่ารักดีนะฮะแถมที่สำคัญนะครับเธอก็จะเป็นแบบเป็นสาย extrovert นะครับดู alert alert และที่สำคัญคือกวนมากนะฮะบวกกับ character ที่น่ารักของเธอมันเลยเป็น หนึ่งในตัวละครที่แบบดูเพลินมากนะครับกับนางเอกของเรานะฮะและที่สำคัญนะครับเวลานางเอกมีการวิเคราะห์เหตุการณ์หรือว่าคนร้ายเนี่ยเธอจะมีการจำลองภาพในหัวด้วยครับก็แบบเหมือนตัวเองจำลองเหตุการณ์เลยว่าเป็นคนร้ายต้องทำอย่างง้นอย่างนี้นะครับมีการจำลองเหมือนเป็นละครเวทีเล็กๆด้วยมันเลยทำให้คนดูแบบเราอะมันเห็นภาพชัดเจนครับว่านางเอกคิดอะไรอยู่สถานการณ์เป็นยังไงนะครับแล้วก็สามารถอินตามได้ง่ายด้วยครับนี่คือข้อดีของเรื่องนี้เลยนะฮะและที่สำคัญนะครับพอได้มาจับคู่กับคุณซนซอกกูนะครับที่เป็นโอ้โหก็นักแสดงอันดับต้นๆของวงการเหมือนกันนะครับเคมีคือดีมากนะครับเพราะว่าในรอบนี้ทั้งคู่จะมาเป็นคู่กัดนะที่เป็นแบบไม้เบื่อไม้เมามาตลอดสิบปีนะเพราะว่าสายสืบคนนี้เป็นคนเดียวที่คอยสงสัยเธอมาตลอดว่าเธอคือฆาตกรตัวจริงอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับแต่สุดท้ายกลับว่าต้องมาร่วมมือกันเพื่อตามหาฆาตกรตัวจริงเฉยประมาณนี้นะฮะและที่สนุกของเรื่องนี้ก็คือกลายเป็นว่าอีสองคนนี้มันเป็นคู่กัดกันเพราะฉะนั้นมันก็เลยสืบแข่งกันนั่นเองนะครับใครได้ข้อมูลมาก่อนก็มาขิงอีกคนมา โมอีกคนนึงอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็จากแรกๆที่เป็นคู่กัดแง่งๆกันตีกันตลอดครับ แต่ว่าหลังๆอยู่ดีๆเข้ากันเป็นปี่เป็นขลุ่ยเฉยเลยนะครับ อยู่ดีกลายเป็นคู่หูดูโอเฉย แต่ว่าท่ามกลางความน่าสงสัยของในเรื่องนี้นะครับ ที่ทุกคนคือมีโอกาสเป็นฆาตกรหมดครับ ก็ต้องมารอดูว่าพวกเขาอ่ะจะสามารถไว้ใจกันได้ขนาดไหนนะ เพราะว่าตอนนี้ผมรู้สึกได้เลยว่าพระเอกของเรานี่ให้ใจนางเอกไปหมดแล้วนะครับ แต่ว่าถ้ามาแอะๆที่หลังว่านางเอกเป็นฆาตกรนี่คือสงสารพระเอกมากเลยนะฮะ ก็ต้องมารอดูครับว่าเคมีคู่นี้จะไปสุดตรงไหนนะฮะ และในส่วนของคนร้ายผมว่าทำออกมาได้น่าสนใจมากๆนะ มันมีความแบบมันไม่ได้ง่ายไปแล้วมันก็ไม่ได้ยากไป มันยังพอแบบมีความให้เราสามารถลุ้นได้ว่าฆาตกรคือใครเนาะ แล้วเราก็จะค่อยๆเห็นว่าในแต่ละตอนที่เขาเริ่มปล่อยข้อมูลมาเฉลยออกมาเนี่ย มันเป็นยังไงและคิดว่าใครเป็นคนร้ายกันแน่นะครับ และที่สำคัญไฮไลท์ของเรื่องนี้คือจิ๊กซอว์นะครับที่เขาก็มีเป็นคล้ายๆกับเป็นลายเซ็นของคนร้ายที่ก็ทิ้งไว้ให้นางเอกด้วย ซึ่งในจิ๊กซอว์นั้นเขาก็มีรูปภาพอยู่นะครับ ซึ่งรูปภาพคือนอกจากสวยแล้วก็คือมีความ create ด้วย เพราะว่ามันจะมีความเชื่อมโยงกับเหยื่อในเหตุการณ์นั้นๆนะครับ และความสัมพันธ์ของพวกเขาด้วย อันนี้ดีนะครับ เพราะว่าเราจะต้องมาลุ้นรายละเอียดของจิ๊กซอว์ด้วยนะฮะ นี่ยังไม่พูดถึงว่าทาง Disney Plus Hotstar Thailand นะครับ ก็ได้ปล่อยคำใบ้มาให้เราทั้งหมด สาม คำใบ้แล้วด้วยนะครับ ซึ่งก็เรียกว่าช่วยได้เยอะมาก <laughs> มีอะไรบ้างนะ เป็นคนใกล้ตัว เพ่งรายละเอียด แล้วก็อันล่าสุดเลยก็คือเคยเข้าไปในบาร์มาก่อนใช่ไหมฮะ โอ้โห ทุกคนเลยมั้งครับ <laughs> ก็ถือว่าเป็นสีสันเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่ทำให้คนดูอย่างเราก็สนุกไปกับการลุ้นว่าคนร้ายคือใครมากๆนะครับ แต่ว่าซีรีส์มันก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะ เพราะว่าดูเขา cast นักแสดงสิครับ โห แต่ละคนคือมาทั้งวงการแล้วมั้งครับ แต่ละคนคือนอกจากเล่นดีไม่พอคือเคยเป็นตัวร้ายมาเกือบหมดแล้วด้วยครับ เพราะฉะนั้นจะบ้าเหรอใครจะไปทายถูก <laughs> น่าสงสัยเกือบหมดเลยนะครับ แต่ว่าถ้าจากข้อมูลทั้งสามคำใบ้ที่ปล่อยมาแล้วก็หกตอนที่ผมได้ดูเนี่ย ตอนนี้ผมระแวงยันป้าแม่บ้านเลยครับ <laughs> แล้วก็ตัวละครยอดฮิตก็น่าจะเป็นหัวหน้าของพระเอกคนปัจจุบันใช่ไหมครับ แต่ว่าผมอะสงสัยหัวหน้าเก่าพระเอกด้วยดูมีความเชื่อมโยงกันบางอย่างนะครับ และแน่นอนคุณหมอผู้หญิงอะโดนแน่นอนครับที่รับบทโดยคุณพักกยูยองอะโดนแน่นอนนะครับ แต่ว่าผมอะสงสัยคุณหมอผู้ชายด้วย เพราะว่าคนนี้เขาเล่นดีมากนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้สงสัยมั่วซั่วไปหมดนะฮะ <laughs> ก็เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะ แต่ว่าที่แน่ๆคือมีผู้สมรู้ร่วมคิดแน่นอนนะครับ และเป็นฝั่งตำรวจด้วย อันนี้ก็ต้องมารอดูว่าเป็นใครนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับถ้าจะสรุปนะครับสำหรับซีรีส์ Nine Puzzles นะครับก็จะเป็นซีรีส์แนวสืบสวนที่ผมว่าดูง่ายดูเพลินมากนะครับ คือปริศนามันอาจจะดูแบบเข้าใจยากนิดนึง แต่ว่าพอมันค่อยๆเฉลยไปประกอบกับการที่นางเอกของเราค่อยๆอธิบายว่ามันเกิดอะไรขึ้น เธอคิดอะไรอยู่เนี่ย มันทำให้เรื่องมันเลย smooth ขึ้น ดูเข้าใจง่ายมากขึ้นนะครับ และทำให้เราต้องมาชวนสงสัยและอยากรู้มากๆเลยว่าใครคือฆาตกรกันแน่นะครับที่มันปั่นหัวนางเอกอัจฉริยะของเราได้ขนาดนี้นะครับ กับ character นะครับของคุณคิมดามีนะครับที่รอบนี้คือมาแบบกวนๆน่ารักมาก เป็นเอกลักษณ์มากๆ ไม่เหมือนใครสุดๆเลยนะฮะ ก็แต่ละตอนก็คือจะมารอดูว่าเธอจะทำอะไรแปลกๆอีกหรือเปล่านะฮะกับคุณโซซอกูนะครับที่ผมบอกเลยเคมีโคตรดีเลยครับ คือปัจจุบันคือแทบจะเป็นทุกอย่างให้นางเอกแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคู่กัดเป็นคู่หูนะครับ หรือว่าตอนนี้ก็คือเป็นเจ้าของฐานบัญชาการของนางเอกด้วยนะฮะ ก็รอดูเลยครับว่าเคมีคู่นี้จะไปสุดตรงไหนครับกับคู่หูดูโอคู่นี้นะฮะแล้วก็มาร่วมลุ้นด้วยกันนะครับว่าใครคือฆาตกรตัวจริงนั่นเองนะครับใครชอบสายนี้คือห้ามพลาดเลยนะครับซีรีส์ Nine Puzzles นะครับ stream แล้วตอนนี้ทาง Disney Plus Hotstar นะครับมาทุกวันพุธพร้อมพากย์ไทยนะครับมีทั้งหมด สิบเอ็ด ตอนนะครับวันพุธหน้ามารวดเดียว สาม ตอนเลยมารอดูพร้อมกันเลยนะครับ